พูดดังๆหน่อย
มองไม่เห็น
พร้อมนะ
โอเค
ไปแล้วนะ โอเค ค่ะ วัน พร้อมยังอ่ะ
ว่า
อ่ะ เริ่มนะเริ่มนะ ฮันโซฮีเมืองไทยค่ะเจอฮันโซฮีเกาหลีเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นยังไงคะ
ไม่ นิชาแล้วกันค่ะนิชาก็จะฮันโซฮีสวยมากๆค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมคะเมื่อกี้
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่ plan ไว้
เห็น
อะไรนะคะ ถ่ายรูปร่วมเฟรมค่ะเขาน่ารักมาก
แล้วเป็นไงบ้างเราเห็นแล้วแบบ เห็นด้วยตาเนื้อเราแล้วเป็นไงบ้าง
คือจริงๆเคยเจอเขาครั้งหนึ่งมาแล้วค่ะที่งานหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เจอก็สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
มีเขินมีอะไรบ้างไหมเจอ
ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าก็เป็นนักแสดงที่เราชอบแล้วก็เราก็แบบ respect เขาในผลงานของเขางานแสดงเขาอะไร
หลังจากที่มีวีรกรรมแบบฮันโซฮีเมืองไทยปุ๊บมันทำให้การแบบเจอกันมันเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
พอจะรู้ไหมว่าแบบพอทุกคนรู้ว่าจะมางานเดียวกันเพราะแบบมีคนแบบแอบตามลุ้นเหมือนกันว่าจะมีซีนมี moment อะไรด้วยกันระหว่างเรากับฮันโซฮี
ไม่รู้ว่ามีคน <laughs> รอดูอยู่แต่ก็ขอบคุณค่ะ
จริงๆถ้ามีโอกาสได้คุยได้อะไรเราอยากบอกอะไรกับเขา
โอ้หนูก็จะบอกเขาว่าหนูชอบงานแสดงเขามากเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆแล้วหนูก็แบบ ชอบตามดูงานเขาทุกเรื่องเลย
อ่ะอย่างวันเกิดล่าสุดพี่โตโน่เป็นยังไงคะ moment เห็นไปลง่คลิป
moment วันเกิดโตโน
ค่ะ
เป็นลงคลิปน่ารักน่ารัก
ก็ Happy Birthday เป็นปกติค่ะก็ตอนแรกแบบไม่รู้จะลงรูปอะไรดีเพราะว่าเอาจริงๆไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบเวลาไปกินข้าวอะไรเราก็จะใช้เวลาแบบส่วนตัวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทริปนั้นที่ไปเที่ยวพังงากัน
เออ
ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะค่ะก็เลยแบบเอ้ยมีตรงนี้อยู่ก็เลยเอามาตัดลง
แสดงว่าตั้งใจจะถ่ายคลิปนั้นไว้แบบเป็น moment เพื่อจะอวยพรด้วยไหม
ไม่เลยค่ะคือหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็คือชอบถ่ายคลิปแบบเพื่อนๆเวลาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบถ่ายคลิปเก็บไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนึกได้ก็เอ้ยเอาอันนั้นมาตัดลงดีกว่าอะไร
อืม
นึกว่าเป็น moment พิเศษ
แล้วของขวัญวันเกิด
อะไรอะ
นึกว่าเป็น moment ที่เก็บไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ไม่ค่ะ มันไม่ต้องงานนี้ก็พิเศษได้ตลอด <laughs>
โอ้ หวานกันนี่ เออของขวัญวันเกิดเหรอคะ
ไปไหมคะ
เออ
ว่าเรามีอะไรให้แบบ
เขาก็แบบโอ๊ยน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเขาก็มาคอมเมนต์คำนี้เหมือนกันน่ารักจัง
น่ารัก
เขาหมายถึงเราหรือเปล่าน่ารักจัง
ก็น่าจะใช่นะคะ
อันนี้คือการขิงใช่ไหม อันนี้คือการอวดใช่ไหม
อยากรู้ว่าให้
เปล่าเลยแค่พูด fact ที่เขามาคอม
อ๋
เอ
เมนต์
อ
อ
มันเป็นแคปชั่นนะคะมันจะมีแบล็ง จุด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 
เออต้องเติม
Blank space เหรอ
ให้เติม
คำในช่องว่างว่าอะไรดีจ๊ะ
ได้ก็เปิดกว้างให้ทุกคนมาเติมกันค่ะ
เออ
แล้วถ้าเกิดณิชาจะต้องเติมณิชาอยากจะเติมอะไรเอ่ย
หนูขอไม่บอกทุกคนแต่ขอไปบอกเขาเองดีกว่า
เออ
ถ้าบอกเขาเองต้องเป็นแบบกระซิบข้างหูนะคะหรือว่าแบบ
เออเอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อ
แค่บอกก็ได้
เออ
คิดว่าถ้าเขาได้ยินคำนั้นเขาจะมีปฏิกิริยายังไง เพราะพวกพี่ก็แบบ อยากรู้เหมือนกันไงว่าแบบ
เออ
คำนั้นมันจะแบบ ขนลุกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่คนรู้
<laughs>
ไม่
เออ
มันไม่ได้เป็นคำที่น่ากลัว
อืม
ลองคิดไหมคะว่าถ้าคำนั้นเป็นคำว่าที่รักแล้วเขาจะแบบว่า
ก็ ค่ะ
ปฏิกิริยายังไง
ไม่ได้คิดคำนั้นไว้นะคะ
เออ
โอเคตัดช้อย
เออเออเออ
ค่ะอย่างของขวัญวันเกิดปีนี้ทำไมถึงเลือกรองเท้าให้เขาปีนี้
ค่ะ อ๋อเพราะว่า มีวันหนึ่งไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะคือจริงๆพี่โน่เขาซื้อไปคู่หนึ่งแล้วเป็นคู่สีดำที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอะก็ชอบคู่นี้เหมือนกันแล้วหนูก็เลยเก็บเอาไว้ว่าเอ้ยเขาชอบคู่นี้เผื่อมีโอกาสแบบจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันเกิดพอดีแล้วก็เราเองก็มองว่ารองเท้าคู่นั้นสวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็คู่ควรที่จะให้เขาใส่แล้วแบบเขาเป็นคนที่ใส่อะไรแล้วแบบใช้ยาวอะค่ะคุ้มแน่นอน
นึกจริงๆเรานึกว่ามีความหมายแบบเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ก็พร้อม อุ๊ยไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้น ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นแต่ว่า together ก็ดีค่ะ
เออ เออ
อันนี้คือการอวด
<laughs> เออ ด้วยระยะเวลาค่อนข้างยาวนานแล้วเนาะกับคู่เราเป็นยังไงบ้างมันมีการแบบ
ค่ะ
เขาเรียกนะเติบโตไปด้วยกันยังไงบ้าง
ก็เติบโตไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะก็รู้จักกันมานานแบบเจอเรื่องอะไรหรือว่ามีอะไรที่ต้องผ่านไปต้องเดินต่อ ก็เดินไปพร้อมๆกันนะคะ
กี่ปีแล้วคะตอนนี้ โอเคไม่นะไม่ข้ามเนาะไม่ชัวร์เอาแบบเป็นว่ายาวนาน
ไม่ชัวร์ว่ากี่ปี ยาวนานแล้วกันค่ะ
<chuckles> เออมีได้ร่วมแบบเขาเรียกนะทำโครงการกับพี่โน่บ้างไหม
จริงๆไม่ได้ร่วมแบบเอาตัวเองเข้าไปเป็นแบบ head 100%แต่ก็พร้อม support ทุกโครงการ
เพราะเห็นตอนนี้เองเขาก็ต้องเหมือนฟิตร่างกายเราแอบเป็นห่วงไหม
ใช่อุ๊ยแต่ร่างกายเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ก็รู้สึกดีใจที่แบบเออมันเห็นผลกับสิ่งที่เขาตั้งใจทำอยู่
แอบเป็นห่วงไหมคะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปแบบว่ายน้ำหรือไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนั้น
ไม่น่านะคะ ตอนนี้ไม่ได้มี plan ตอนนี้ที่ฟิตร่างกายคือฟิตเพื่องานแสดงของพี่โน่ค่ะใช่
อย่างนี้มีอย่างตอนนี้มีเวลาว่างให้กันเยอะมากไหมคะ
มีเรื่อยๆค่ะ ก็พยายาม balance ชีวิตแบบอย่างน้อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันก็ทานข้าวกันง่ายๆก็โอเคแล้วค่ะใช่
พอผ่าน
เอาเร็ว
สวยขึ้นหรือเปล่า มีคนสังเกตรู้สึกว่าแบบเราสวยขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย บอกได้ไหม
คำถามคืออะไรนะคะ
ไปทำอะไรมา
เออ
เกิดขึ้นไปทำอะไรมาทุกคนคิดว่าไปทำอะไรมา
เออ
เพราะว่ามี
เออ อะไร
แบบว่า
ไปเรื่อย
เออ
ทำเล็บมาหรือเปล่า
เออ
เออเล็บก็สวย
เอ
แต่ก็
แต่ว่าจมูกก็สวยกว่านะ
อ เออ
ฮันโซฮีมาก
เลือกหวยได้ไงโอ้
ไปทำมากี่เดือนแล้วคะพี่ซาร่า
เออตั้งแต่
แต่สวยมาก
มีนา มีนาค่ะ
แล้ว
แต่ว่าสังเกตว่าตั้งแต่แบบ ความคมขึ้นงานต่างประเทศก็ยิ่งมาเยอะปังๆรัวๆเลยใช่ไหม
งานต่างประเทศก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
แบบว่า ตรงนี้คือเรียกงาน
เออ
อันนี้ไปทำที่ไหนเอ่ยอันนี้ที่เกาหลี
พร้อมรับค่ะอะไรนะคะ
ไปทำที่เกาหลีก่อน
เกาหลีค่ะเกาหลี
เออ
ตัดสินใจทำเพราะอะไร
นี่รอนานมากเนี่ยกว่าคนจะถามเรื่องเนี้ย
อ๋อจริง
ไม่ถามสักที
แต่พอทำแล้วมันทำให้เราเสริมดวงไหมเชื่อเรื่อง
ค่ะ
เขาเรียกนะโงเฮงไหม
คือไม่ได้ เชื่อก็ได้แต่ว่าที่ต้องทำเพราะว่า ของเดิมอะค่ะมันค่อนข้างจะอันตรายแล้วหมอก็เลยบอกว่าต้องรีบแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจริงๆไม่อยากทำเพราะว่าจริงๆชอบอันเดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่า
อ่า
เปลี่ยนให้มันแบบปลอดภัยขึ้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ
แต่
ที่บอกว่าอันตรายนี่คืออันตรายยังไงเหรอคะอันเดิม
ไปคุย เพราะว่า พูดมันเป็น ซิลิโคนล้วนนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้เป็นใช้
หลังหูเหรอกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนของตัวเองดีกว่าใช่ค่ะตอนแรกก็แบบเออไม่กลัวมันเปลี่ยนเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนหนูก็ผลัดหมอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอไปตรวจดูอีกรอบอะค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ได้แล้วมันต้องทำแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคทำก็ได้
แต่ไม่เป็นไรพอเปลี่ยนมันรู้สึกรักสาวเออ
ก็พร้อมรับทุกอย่าง <laughs>
อันนี้เราเป็นคนเลือกทรงเองเลยใช่ไหมคะว่าต้องเป็นทรงนี้นะ
คือจริงๆสิ่งที่บอกหมอไปคือทำยังไงก็ได้ให้ เหมือนเดิมที่สุดแต่ว่าให้มันปลอดภัยขึ้นซึ่งหมอก็ได้บอกมาว่าแบบโอเคคือถ้ามันจะปลอดภัยขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะมันไม่ได้คมได้เท่าเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเคก็ได้แต่ว่าให้เหมือนเดิมที่สุดแล้วกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
แล้วถูกใจไหมคะพอออกมา
โอเคนะคะโอเค
พี่โน
พี่โนว่าไงบ้าง
พี่โนโอเคไหม
พี่โทโอเคอยู่แล้วถ้าคือเขาบอกว่าถ้ามันปลอดภัยกว่าก็ทำเถอะอะไร
เขาชมไหมว่าสวย
มันสวยมาตั้งนานแล้วอะดิ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่สวยจริงแต่สวยจริง
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
เนี่ย
การเปลี่ยนแปลงไปไหมรู้สึกว่าเราจะปรับไหมเราอยากได้
คือ กลัวการเปลี่ยนแปลงเกินไปกลัวนะคะเพราะว่าชอบประมาณเดิมอยู่แล้วคือไม่ได้แบบคือถ้ามันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นก็คงไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่าเปลี่ยนเพื่อสุขภาพแต่ว่ามันดันปังขึ้นเรื่อย
อืม เออ
สาธุค่ะ
ๆเ
เออ
ก็
ออ
ที่เราสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันปังขึ้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อก็
มีอะไรบ้าง เพราะคนเราเวลาหน้าเปลี่ยนโงเ่เฮงมันก็เปลี่ยนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ
โห
เออน้อมรับไปก่อน
ไม่รู้ค่ะไม่แน่ใจแต่ว่างานที่ได้ทำในตอนนี้หรืออะไรที่กำลังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ เราก็สนุกที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ enjoy ไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าถ้าอะไรที่ดีๆจะเข้ามาเราก็แบบพร้อมรับอยู่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วใช่ไหมคะเพราะมันก็หลายเดือนแล้วมัน
ก็ ตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่6มั้งคะไม่แน่ อันนี้เดือนอะไรอะคะ
แปด
5 เดือนที่มา
<laughs> อะไร ค่ะก็ประมาณ5เดือน
5 เดือนแล้ว
ก็น่าจะสักเท่าที่เขาบอกว่าประมาณแบบ6เดือนจะเข้าที่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ชัวร์ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปบ้างค่ะ
แต่สวยมากนะ
แล้ว
ค่ะ
แป๊บเดียวเอง
มีความคิดอยากทำอะไรกับตัวเองอีกไหมคะ
ไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่นะไม่
เออแบบไม่ชอบเอาจริงๆไม่ชอบแบบไม่ชอบไม่ได้ว่าไม่ชอบศัลยกรรมนะแต่ว่าไม่ชอบเวลาต้องดมยาสลบอะ
อ๋อ
ใช่มันแบบไม่ชอบก็เลยคิดว่าจะไม่ทำถ้าไม่จำเป็น
ต่อไปนี้คนเอาจมูกเราเป็น reference จะติดไหมคะ
ไม่ติดเลยค่ะแคปไปได้เลย
เอ อ
เนี่ยแคปไปได้เลยนะเมื่อกี้
แสดงว่าเราก็
ไม่รู้
ที่ตรงนี้
ทรงณิชาแล้วกันค่ะเพราะว่าพยายามทำให้เหมือนเดิมแต่ว่ามันปลอดภัยขึ้น
เออ
เห็นบอกว่าลุ้นให้คนถามมาตั้งนานแล้วแสดงว่าเราก็อยากจะพูดเหมือนกันใช่ไหมอยากจะบอกว่าหนูทำมา
ก็จริงๆถ้าใครถามก็จะบอกตลอดว่าทำค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเนาะแล้วมันก็แบบร่างกายเราก็ต้องอยากให้ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่ไม่ได้ปิดแล้วก็ลุ้นอยู่ทุกครั้งเวลาเจอสื่อเลยว่าแบบวันนี้ถามยังวันนี้จะถามหรือยัง
ก็เกรงใจไงคะก็เลยแบบเอ้ยเอาไว้
ขอบคุณค่ะ
ไว้ก่อนละกัน
ใช
ขอบคุณค่ะแต่ก็เห็นคนแบบทักเยอะค่ะก็เห็นอยู่
่
เรียกวันนี้ว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยไหม
แกเราเป็น opening นะ
<laughs> ไม่แต่ก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบเกรงใจยังไม่ถามอะไรเงี้ยก็รอให้มันเข้าที่แล้วค่อยถามก็ดีเหมือนกันค่ะ
โอเค
ดีค่ะดีค่ะ
ไอ insert แป๊บนึงนะลูกนะ insert แป๊บนึง
ค่ะ
เธอจะสวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกัน บ๊ายบาย